ติดตามผ่าน Facebook นะคะ แล้วก็เชื่อในเฮียตี๋มีการดูแลจากวันทูคาที่มีการตรวจสภาพรถ
ค่ะ อ่าตรวจสภาพ
ใช่ให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเราไม่โดนหลอกหรือไม่โดนย้อมแมวแน่นอน
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาอยู่กับแนนอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ วันนี้แนนจะมาส่งมอบนะคะ Toyota Fortuner คันนี้สีขาวๆเลยนะคะ ให้กับพี่กอยใจนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกกันนิดนึงว่าตัดสินใจยังไงนะคะ มาเลือกซื้อรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะถามนิดนึงค่ะพี่กอยใจอันนี้พี่กอยใจอ่าใช้รถอยู่จังหวัดไหนหรือว่าเดินทางมาจังหวัดไหนคะ
มาจากสงขลาค่ะ
อ่าอันนี้พี่กอง
ได้ทะเบียนสงขลาพอดีเลยค่ะ
อ่าลูกค้ามาจากสงขลาอันนี้พี่พี่กอยใจติดตามพวกเราตี๋รถสวยมาจากช่องทางไหนคะ
มาจาก Facebook ค่ะ
อ่า Facebook ตี๋รถสวยนะคะแล้วก็ตัดสินใจนะคะ
ใช่ค่ะ
มาจองรถ Toyota Fortuner คันนี้ถามนิดนึง วันที่มาจองจัดไฟแนนซ์นะคะ มีค่าใช้จ่ายไหมคะตรงนี้
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
อ่าในส่วนของค่าดำเนินการเราฟรีในส่วนค่าดำเนินการให้นะคะ แล้วพี่กอยใจอะค่ะ ชอบอะไรในตัวรถของตี๋รถสวยถึงเลือกตัดสินใจมารับรถและออกรถกับที่นี่คะ
ก็อย่างแรกอะค่ะ ติดตามผ่าน Facebook นะคะ แล้วก็ดูเวลาที่ตี๋รถสวยไลฟ์
ค่ะ
Facebook ค่ะ
ค่ะ
ดูมาตลอดแล้วก็อันที่สองก็คือเชื่อในเฮียตี๋
ค่ะ
เนาะแล้วก็อันที่สามชอบตรงที่ว่ามีการดูแลจากวันทูคาที่มีการตรวจสภาพรถ
อ่าตรวจสภาพ
ใช่ให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเราไม่โดนหลอกหรือไม่โดนย้อมแมวแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ ว่ารถของเรานะ รับประกันในตัวของคุณภาพให้จริงๆนะคะ ไม่นั้นลูกค้าไม่เดินทางมาไกลถึงสงขลาขนาดนี้แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
สงขลากับปทุมนี่คือเป็นเกือบหลายร้อยโลเลยนะคะก็
คนละใกล้ เกือบเกือบพันโลอะค่ะ
ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ พวกเราตี๋รถสวยด้วยว่าคลิปหน้าเราจะส่งมอบรถอะไรนะคะ เดี๋ยวยังไงแนนขอตัวนะคะ ส่งมอบรถ Toyota Fortuner ให้พี่กอยใจก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ